เป็นไรขึ้นมาซะขึ้นมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาทำไม ปิดหัวเลย ไม่นอนบนนี้ ก่อน ก่อน มาไปไหน ไปไหนไม่ให้ไป ไปไหนไม่ให้ไป เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบกลับละกลับละ ไหนดูทองดิ ไหนดูทองดิใส่ทองด้วยเหรอ ใช้ทองวะดูไม่ได้เลย ไอ้ยะ ไอ้เจ๊กลับไม่โดนหรอก กลับไม่แม่น แต่ไม่เห็นร้องเลยปกติร้องยัง เจ็บไม่เอาเล็บออกอะ ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ เฮ้ยกัดทำไมเรา ถึงนี้ ไอ้ เขี้ยวมันเว้ย เขี้ยวมันวะ คือไหลเออไหลลงแล้วไหลลง บ๊ายบายกล้องไปแล้วบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน ขอมือด้วยขอมือครับ บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย